วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการ drill นะครับ ซึ่งวิธีการ drill เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับก่อนวิ่ง เฮ้ยกู หมดเลย ไม่ตัดออกนะ อันนี้ให้เห็นเลย อ่าวิธีการ drill เป็นการเหมือนวอร์มร่างกายก่อนอ่าเตรียมตัวที่จะวิ่งเป็นการปรับท่าวิ่งแล้วก็วอร์มร่างกายไปในตัว ทีนี้วิธีการ drill มันก็มีหลากหลายเนาะไปดูตาม YouTube ได้ ซึ่ง ผมเริ่มต้นวิ่งใหม่ๆเนี่ยผมก็เสาะหาจาก YouTube นั่นแหละ แล้วก็เอามาปรับเอามาจูนใช้กับตัวเอง ท่าไหนที่จำได้ผมก็จะพูดไปเลย ส่วนท่าไหนที่จำไม่ได้เดี๋ยวผมใส่ซับไตเติลแล้วก็ทำแค่ท่าให้ดูเฉยๆอ่ะไปดูนะครับ ไปไปดูก่อนไปอย่าง <coughs> ผมลืมบอกไปอย่างครับ การ drill เนี่ยมันต้องประกอบกับท่า stride พอ drill เสร็จประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เราก็ stride ต่อ เหมือนเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อไปในตัว stride ก็เหมือนเป็นการปรับท่าวิ่งให้เสมือนเราวิ่งจริงอ่ะ ก็เหมือนเรา speed นี่แหละ อ่า drill stride drill stride เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจำจำจากครูดินมา <laughs> มา มาตามมา ท่าแรกนะครับเป็นท่าท่าท่า ท่า เข่าต่ำ เข่าต่ำ
การดิวดิวถอยหลังให้ดู
<laughs> เอาอีกแล้วกูอ่าเข่าต่ำ เข่าต่ำ ซึ่งดูแต่ละคนเนี่ย มันก็อาจจะแค่นี้ บางคนก็ขึ้นมานิดนึง ถ้าเข่าต่ำ ก็ต่ำประมาณนี้ อ่ะไปไป อ่าท่าที่สองท่าเข่าสูงนะครับ เมื่อกี้เข่าต่ำแล้ว เราจำได้ไหมว่าเข่าต่ำประมาณไหน เข่าสูงต้องยกสูงมากกว่าเข่าต่ำอ่ะก็เมื่อกี้เข่าต่ำประมาณนี้ใช่ไหม
เอาตาม
เข่าสูงก็ต้องยกสูงประมาณนี้อ่ะไปหนึ่งสองสาม นี่ ไปสไตร์ ท่าที่สาม เขาเรียก butt kick หรือเตะก้น
มาคิด
วิธีการเตะก้นไม่ใช่ว่าเราแค่เตะก้นนะ พอเราเตะก้นปุ๊บเราต้อง
โกยโกย
ดึงโกยดึงเข่าจะล้ม
โกย
โกยตูด
ดึงดึง ก็คือผสมผสานระหว่างเข่าสูงแล้วก็เตะก้น เราไม่ใช่เตะก้นอย่างเดียวต้องยกขาอย่างนี้ด้วย อ่ะตามมาดู เฮ้ยมาด้วยไหม
มามา
อ่ะหนึ่งสองไปเตะก้น เมื่อกี้กี่ท่าแล้วพี่ต้อง
ท่าอะไรวะ
สามสามท่าแล้ว
ทุกทีพี่ก็หลายท่านะจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
มันท่านอนอ่ะนอนที่ซ้ายที่ขวา
สี่ท่าที่สี่ เดี๋ยวผมไปใส่ซับไตเติลให้แล้วกันอันนี้เป็น อ่าง่ายๆแล้วกันอ่ะเตะหน้าเตะหน้าขาตรง
เอมา
เตะหน้าขาตรงนี้
มาก้มหน้ามา
เตะ ก้มหน้ามาเฉยเลย เอาว่าเป็นการเป็นงานอ่ะเตะหน้าขาตรงไปอย่างนี้ อ่าขาตึงขาตรง แขนกับขาสัมพันธ์กันใช่ ท่าที่ห้านะครับ ถ้า เดี๋ยวค่อยไปใส่ซับไตเติลเอาอันนี้จำไม่ได้จริงๆ
ท่าอะไร
ประมาณไอ้เข่าสูงนี้ สลับเข่าสูงสลับก่อน เข่าสูงมันมีสองประเภทเข่าเข่าสูงอย่างนี้อย่างเดียวอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เข่าสูง
อ๋อ
อ่ะ อันแรก อันแรกเข่าสูงธรรมดาอย่างนี้ สลับกันหนึ่งสอง
ยากอยู่
อย่างนี้ เออ เรา ไป ท่าที่หก ตามมาแล้วกัน
จำไม่ได้
จำไม่ได้
โอ้ย
ตามมา อย่างนี้ อ่ะ
ยากยากยากไป
ท่าต่อไป เดี๋ยวรีบไปดูก่อนว่าท่าที่อะไรแล้ว
จำไม่ได้
ท่า skip B skip B เป็นการเพิ่มระยะก้าวเพิ่มระยะก้าวในการวิ่ง ก็ดึงไปข้างหน้าแล้วก็ตะปบ หรือพูดง่ายๆว่า
ครบเลยล่ะ
<laughs> ถ้าถ้าเปลืองพื้นรองเท้า เพราะเพราะเวลาเราตะปบเนี่ย
ยากอยู่นะ
พื้นรองเท้าแม่งสึกอ่ะ
ผมต้องทำไม่ได้เลย
อ่ามาดูดูตามไปเรื่อยๆนะ
วิธีที่ถูกกับวิธีที่ผิดคอยดู
อ่านะ ขวาก่อนขวาก่อน นี้ ดึงตะปบ ท่าสุดท้ายของเราจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ปกติแล้วผมทำแค่นี้แหละประมาณนี้ท่าสุดท้ายเขาเรียกว่าท่าสี่ท่ามาตรฐาน
ขึ้นขึ้นแบะขึ้นเตะ
<laughs> ท่านี้จะช่วยในเรื่องเอวนะครับเอวจะเด้งดี อ่าตามมานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อท่าอะไรผมก็ จำมาจากใครไม่รู้ก็เอามา <laughs> คือคือดูมาหลายที่แล้วก็เอามารวมๆกันนะครับ อ่ะ อย่างนี้หนึ่ง ข้าง หน้า <laughs> เตะอ่า อ่า ข้าง หน้าแล้วก็เตะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำท่านี้จนกว่าจะครบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ผมจะไม่ว่างแล้วนะครับตอนนี้
อ่ะโอเคก็ อย่างแรกเลยที่เราเริ่มทำ เราไม่จำเป็นต้องทำเร็วก็เราทำให้ให้ท่ามันถูกต้องซะก่อน ซึ่งไอ้ไอ้พวกที่ทำเร็ว ที่เห็นนักกีฬาทำเร็วนะเขาพึบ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 อะไรเงี้ยเลยแต่เราไม่จำเป็นต้องเริ่มขนาดนั้นก็ได้ เอาเบาๆไปก่อนใช่ไหมพี่ต้อง
ใช่ใช่เร็วไปบางท่าผมอ่ะ
<laughs> สุดท้ายสุดท้ายท่าที่เราใช้ประจำในกลุ่มแรก โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ <laughs> สำหรับท่าดริลที่จะทำให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่อง แรดรันนิ่ง Korat นะครับผม อะไรครับผม
อุ้ยนี่ เราหยุดตก อ่าชื่นใจนี่เลยครับแนะนำออกกำลังกายมาเหนื่อยๆพาดูแลนดื่มแล้วมีพลังต้องพาดูแลน
ต้อง <laughs>
Okay. Yeah.
สุดยอด